สวัสดีครับผมช่างนพวัดสมอนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูเจ้า Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้นะครับคันนี้ก็จะมาทำการขึ้นสายไฟใหม่นะครับขึ้นใหม่ก็เป็นระบบ สิบสองโวลต์นะครับนี่ผมก็จะพามาดูสภาพรถนะครับคันนี้ก็สภาพรถสวยมากนะครับวันนี้เราจะมาทำการขึ้นสายไฟใหม่นะครับแปลงเป็นระบบไฟ สิบสองโวลต์นะครับ ขึ้นใหม่ในที่นี้ของผมก็คือจะถกของเก่าทิ้งหมดเลยนะครับจะไม่ใช้ ของเก่าเลยนะครับก็คือใช้สีสายไฟตามมาตรฐานของ Yamaha เลยนะครับสีสายไฟที่เราใช้ก็จะใช้แบบ เดิมๆไม่บิดพลิ้วแม้แต่สีเดียวนะครับเพื่อให้การซ่อมบำรุงและ service ง่ายนะครับ ไม่ว่า จะกลับมาหาผมทำหรือว่าจะเป็นช่างคนอื่นทำนะครับเพราะว่าสีสายไฟของแต่ รถละรุ่นรถละยี่ห้อของเขาก็จะมีเป็นเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการขึ้น สายไฟใหม่ในเจ้า Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้นะครับสภาพรถตัวจริงสวยมากนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวเราไปทำการรื้อแล้วก็ขึ้นสายไฟใหม่กันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการรื้อ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Yamaha DT คันนี้ของเรานะครับที่จะทำการขึ้นระบบสายไฟใหม่เป็นระบบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ระบบไฟคร่าวๆที่ติดตัวรถมาก็ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ขึ้นใหม่กันครับสำหรับ สายไฟในเจ้ารถ Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเราคันนี้นะครับ นี่คือสายไฟที่ติดรถมานะครับก็ประมาณนี้เราก็จะขึ้นตามสีเดิมสเปคเดิมของเจ้า Yamaha เลยนะครับสีสายไฟสีสายไฟที่เราเตรียมไว้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการขึ้นสายไฟของเรานะครับสีก็ จะตรงตามรุ่นของเจ้า Yamaha เลยนะครับต่อไปเราก็ทำการขึ้นนะครับขึ้นก็คือขึ้นใหม่เลย สายไฟที่ติดกับรถมานี่เราก็จะเอาออกหมดเลยนะครับเราก็จะไม่ใช้เลยเราจะมาใช้ชุดนี้ขึ้นใหม่แทนนะครับก็เดี๋ยวไปทำการขึ้นกันเลยครับสำหรับ ชุดสายไฟ สิบสอง โวลต์ในเจ้า Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเราคันนี้กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการขึ้น สายไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้า Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเราคันนี้นะครับ ไฟคร่าวๆที่เราขึ้นไว้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การขึ้นสายไฟใหม่ในเจ้า Yamaha DT ร้อย ของเราคันนี้นะครับนี่ก็ บริเวณหัวกะโหลกนะครับ นี่ก็ที่ลงมาจาก แผงคอนะครับ ทางนี้ก็ชุดสายไฟที่ขึ้นมาจากเครื่องนะครับสายไฟที่เราใช้นี่ก็จะเป็นสายไฟเดิมๆของเจ้า Yamaha เลยนะครับก็สีจะตรง ทุกสีเลยนะครับอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับกล่องไฟนะครับสีส้มสีดำ สีดำคาดขาวนะครับ ก็สีขาวคาดแดงสีดำสีสีน้ำตาลนะครับเราก็จะใช้สายไฟที่สีตรงทุกสีนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการซ่อมบำรุงแล้วก็ service นะครับตรงนี้ก็เป็นสายปั๊มมอเตอร์ลุกก็ตรงสีทุกอย่างนะครับนี่ก็เป็นช่วงบริเวณไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวเรานะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นแผ่นชาร์จนะครับ ตรงนี้เป็นปลั๊ก ดีเลย์ไฟเลี้ยวสีก็จะตรงนะครับ นี่ก็เป็นปลั๊กที่คอยแล้วก็สายดินนะครับสายไฟชุดนี้ก็คือผมขึ้นไว้เป็นสายตัวอย่างเฉยๆนะครับเพราะว่าสายไฟมันตกเกรดเส้นหนึ่งครับก็คือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยครับมันก็เลยดูไม่สวยนะครับเพราะว่าผมจะขึ้นไว้เป็นแบบ ไว้สำหรับลูกค้าที่จะสั่งนะครับ ก็สายไฟ ทุกอย่างนี่ก็ทุกเส้นนี่ก็คือได้มาตรฐานหมดนะครับมีเส้นนี้เส้นเดียวที่ตกเกรดสีน้ำเงินนะครับสายไฟตกเกรดในที่นี้หมายถึงอะไรก็คือสายไฟที่ไส้ไม่เต็มนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานขึ้นสายไฟใหม่ในเจ้า Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเราคันนี้นะครับคันนี้ก็เป็นสาย ต้นแบบนะครับงานที่เราขึ้นก็ประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นปลั๊กเกลียวตะลุกก็ ตรงสีตรงสายไปถึงก็เสียบได้เลยนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็น ปลั๊ก บริเวณไฟท้ายนะครับเนี่ยครับตรงนี้ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับชุดไฟท้ายก็สีตรงสายตรงรุ่น Yamaha เลยครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณกล่องไฟนะครับก็ตรงสีตรงสายของเจ้า Yamaha เลยนะครับ ก็ขึ้นมาก็เป็นบริเวณนี้ครับสายไฟที่เราใช้ก็คือเป็นสีตรงรุ่นของรถ Yamaha เลยครับ บริเวณนี้ก็เป็นปลั๊ก แจ็คดีเลย์ไฟเลี้ยวก็เสียบได้เลยครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณคอยนะครับสายดินแล้วก็แผ่นชาร์จแล้วก็เก็บไว้ตรงนี้นะครับซ่อนไว้ตรงนี้ ก็มาก็บริเวณหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกก็นี่เลยครับ ก็เก็บงานเข้าแจ็คเข้าปลั๊กต่างๆเลยนะครับไปถึงก็เสียบ ได้เลยนะครับที่ไม่เดิมก็คือปลั๊กนะครับปลั๊กไม่เดิมเพราะว่าปลั๊กของเจ้ายามาฮ่าเราจะเป็นโค้งๆนะครับเหมือนหลังเต่าผมหาไม่ได้ผมก็ใช้เป็นแจ็คแบบรุ่นใหม่เนี่ยครับก็เสียบได้ครับแล้วก็หาง่ายนะครับ เวนตรงนี้ก็เป็นสายที่ลงมานะครับจาก หัวกะโหลกลงมาช่วงคอนะครับ ก็ลงมาตรงนี้ก็เป็น ที่มาจากขึ้นมาจากเครื่องนะครับทีนี้เราก็ขึ้นใหม่ทำให้ใหม่นะครับพอตรงนี้เละมาผมก็ทำการเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรให้ใหม่หมดเลยนะครับสำหรับการขึ้นสายไฟใหม่ในเจ้ารถ Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเราคันนี้ครับบริเวณ เรือนไม้หน้าปัดนี้ก็ติดครบทุกอย่างนะครับก็เปิด สวิตช์กุญแจก็เกียร์ว่างโชว์นะครับเกียร์ลุกนี่โชว์เปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนี่นะครับ หน้าปัดก็โชว์นะครับ ด้านหน้าก็ติดนะครับ แล้วก็ ด้านท้ายก็ติดโชว์นะครับ นี่ก็ดับนะครับแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็บริเวณด้านหน้าก็ ติดโชว์นะครับ ด้านท้าย ก็ติดโชว์นะครับ แล้วก็ ปิดนะครับเปิดแต่ แต่ดังนะครับแล้วก็เปิด สวิตช์ไฟหน้านี่ครับไฟหรี่ก็ติดตามสไตล์ของเจ้ายามาฮ่าของเรานะครับเนี่ยครับ ก็ปิด สวิตช์ไฟก็ดับนะครับนี้ก็เป็นท็อปเบรกเท้านะครับท็อปเบรกเท้าก็ติดนะครับแล้วก็นี่ก็คือท็อปเบรกมือนะครับ นี่ครับท็อปเบรกมือท็อปเบรกมือก็ติดนะครับเนี่ยครับ ท็อปเบรกมือเราใช้ได้นะครับ ท็อปเบรกมือนะครับ ท็อปเบรกมือทุกอย่างก็คือติดครบหมดนะครับระบบที่เราเดินไปใหม่ให้นะครับนี่ก็ติดเครื่องดูไฟหน้าปัดบริเวณนี้ก็ติด พอเปิด ไฟหน้า นะครับ บริเวณเรือนไมล์ก็ติดโชว์ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ ไฟสูงก็ติดโชว์นะครับเนี่ยครับดับ ติดเห็นไหมครับ ก็ติดโชว์ครบทุกอย่างนะครับสำหรับเจ้า Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเราคันนี้นะครับ เร่งนิดนึงครับเบาไปหน่อย ไฟหน้าก็ติดแจ่มๆนะครับเนี่ยครับ ก็ใช้ได้ทุกระบบนะครับสำหรับงานขึ้นสายไฟใหม่ของเรานะครับบริเวณนี้ก็ดับปกตินะครับ นะครับก็ดับปกติเดินครบทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสายตัวอย่างของเราในเจ้ารถ Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้ของเรานะครับสายเดิมก็อยู่นี่ หมดเลยนะครับผมไม่ได้ใช้แม้แต่เส้นเดียวนะครับแล้วก็สายไฟก็มาแล้วครับสีน้ำเงินที่เรา ไม่มีนะครับที่อันนี้มันสีน้ำเงินมันเป็นสีตกเกรดนะครับก็ผมก็เลยขึ้นเป็นตัวอย่างไปเลยนะครับนี่ชุดสายไฟใหม่ เราก็มาแล้ว เดี๋ยวแล้วก็จะทำการขึ้นใหม่นะครับสายเดิมนี่ผมก็ทิ้งเลยนะครับคืนเจ้าของ นี่ก็เป็นหม้อแบตนะครับหม้อแบตเสีย ต้องเปลี่ยนหม้อแบตใหม่อีกลูกนะครับเป็นระบบไฟสิบสองโวลต์นะครับอันนี้ก็เป็นแบต รองเฉยๆครับตอนนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ งาน ขึ้นสายไฟใหม่ในเจ้ารถ Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเราที่แปลงเป็นระบบไฟสิบสองโวลต์นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในสายไฟเจ้ารถ Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเราคันนี้นะครับ ระบบ สายไฟก็คือ ตรงสี ทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยครับก็คือ ตรงสีตรงรุ่นของเจ้า Yamaha ของเราเลยนะครับเนี่ยครับก็คือใช้เป็นสีเดิมๆทุกสีเลยนะครับ นะครับสายไฟก็ประมาณนี้ก็คือใช้เป็นสีแบบเดิมของเจ้า Yamaha เลยนะครับ ไม่ได้ใช้แปลกปลอมแม้แต่สีเดียวเลยนะครับเนี่ยครับ ก็เข้าแจ็คเข้าปลั๊กก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ไล่ลงมา จะเป็นช่วง ปลั๊กเลไฟเลี้ยวแล้วเข้าคอยแล้วก็สายดินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณปลั๊กแผ่นชาร์จนะครับก็เสียบได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ หน้าปัดนะครับ ในหัวกะโหลกก็เข้าปลั๊กแล้วก็สีตรงทุกรุ่นเลยนะครับ ตรงทุกสีเลยนะครับเนี่ยครับ ก็สามารถเสียบได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับงานขึ้นสายไฟใหม่ในเจ้ารถ Yamaha ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ดี
ของเราคันนี้นะครับ
ดีสี่ร้อยห้า
นี่ก็คือ ลงมาจาก คอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ขึ้นมาจากเครื่องก็ตรงสีนะครับ ก็เสียบได้เลยนะครับ นี้บริเวณไฟหน้าปัดก็ติดครบๆเดิมๆนะครับ ก็เปิด สวิตช์กุญแจก็เกียร์ว่างโชว์ไฟเกจรูปโชว์นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายก็ติดนะครับ แล้วก็หน้าปัดก็โชว์นะครับ ด้านซ้ายก็ติดปกตินะครับ ปิดก็ดับนะครับ แล้วก็เลี้ยว ด้านขวานะครับ ด้านหน้าก็ติดโชว์นะครับ
ดา
แล้วก็
คนกิน
ด้านท้ายก็ติดนะครับ ก็ดับก็ดับปกตินะครับ แต่ดังแล้วก็เปิด ไฟหน้านะครับ ตอนที่เราดับเครื่องนะครับ ไฟหรี่ก็ติด ตามปกตินะครับ ในสไตล์ของเจ้า Yamaha ของเรานะครับ
พอดี
แล้วก็
พอดี
ดับก็ปิดปกตินะครับ นี่ก็เป็น
พอดี
ท็อปเบรกมือนะครับท็อปเบรกมือก็ใช้ได้เนี่ยครับ ก็ติดครบทุกอย่างนะครับ ในการเดินระบบไฟนะครับอันนี้ก็เป็นท็อป เบรกเท้านะครับ ท็อปเบรกเท้า
ลา
ระบบ เครื่องยนต์ก็ดับตรงนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับเนี่ยครับ ดับปกติบริเวณไฟ ของเราด้านหน้าก็ยังติดอยู่นะครับอันนี้เราก็สตาร์ทใหม่อ่ะหนูถอยพ่อก่อนลูกเดี๋ยวพ่อสตาร์ทกันครับ บริเวณไฟเรือนไมล์ก็ติดนะครับ ก็เปิดไฟหน้าเนี่ยครับ ไฟเรือนไมล์ก็โชว์ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ ไฟสูงนี่ก็ติดโชว์นะครับเนี่ยครับ ไฟต่ำก็ดับ ปกตินะครับ ไฟหน้าก็ติด แจ่มๆครับ ตอนนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ งานขึ้นสายไฟใหม่ในเจ้ารถ Yamaha ดี ที หนึ่งร้อย ของเราคันนี้นะครับ ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเราคันนี้นะครับสายไฟก็ ต้นแบบก็อยู่นี่นะครับ แล้วก็ของเดิมอยู่นี่นะครับ ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ธน ทตาธนทรา
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบผลงานผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ธน ทตาธนทตา
ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่างนวัดสมอครับผม